พัสดุจากต่างจังหวัดนะครับของคุณสุพรรณี วงน้ำร้อนจันทบุรีนะครับ น่าจะเป็นมือถือนะแพ็คใส่ซองมาแบบเนี้ย มือถืออาจจะพังได้นะครับ ดูสิ ไม่แน่นหนาเลยนะครับโดนโยนโดนชนอะไรนิดหน่อยมันก็แตกแล้วนะถ้าส่งมือถือมานะ เวลาแพ็คดีๆหน่อยนะครับ เนี่ย ของลูกค้า ส่งมาแค่นี้ครับ มือถือมันจะพังมากกว่าเดิมนะครับบอกเลย Samsung A8 ไม่ได้เขียนอาการเสียมานะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ ไม่ตอบสนองอะไรเลย เงียบกิ๊บ ไม่มีซิมกับเมมใส่มานะครับ โอเคเปิดไม่ติดเลย นี่ก็เป็นสภาพ ที่ส่งมานะ รอยตกรอยอะไรก็ เยอะไปหมดนะครับ เดี๋ยวจะเช็คอีกทีหนึ่ง นี่นะ โอเค ก็มีเงิน60 บาทนะครับค่าส่งกลับแล้วก็ Facebook อ๋อเครื่องตกน้ำ นี่ค่าแจ้งว่าเครื่องตกน้ำนะครับโอเค เดี๋ยวเช็คดูแล้วเดี๋ยวก็จะทักไปที่เฟซลูกค้าอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ